ก็ขออนุโมทนา ทุกท่านที่มีส่วนร่วม ในการ สร้างธัมมเจดีย์ในครั้งนี้ ด้วยการทำบุญเทียบคำสะกด ในพระไตรปิฎกฉบับดิจิตอล ซึ่งการกระทำครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นของที่ทำได้ง่าย นานๆจึงจะมีสักครั้งหนึ่ง นั้นพวกเราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ ต้องมารวมตัวกัน รวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนหินเหมือนกรวด เหมือนทรายเหมือนปูน ที่เมื่อรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ เพื่อประโยชน์ ทั้งตนด้วยที่เราได้สร้างกุศล และประโยชน์แก่ผู้อื่นในอนาคต อย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคำสอนของพระองค์นี้ งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงดงามในที่สุด เจดีย์ของเราที่สร้างในครั้งนี้ จะเป็นเจดีย์ที่งดงาม และจะอยู่ยั่งยืนต่อไปอีก ชั่วลูกชั่วหลาน จะเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่พระพุทธศาสนา อาตมาในฐานะภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ก็ขออนุโมทนาและขอสนับสนุนเป็นกำลังใจ ให้แด่ทุกท่าน ที่ร่วมกิจการในครั้งนี้ เบื้องหลังอาตมานั้นเป็นเจดีย์นอน ซึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตเคยสร้างเอาไว้ และถูกทำลายไป อาตมาได้กลับทำขึ้นมาใหม่เรียกว่าสมเด็จโตเรียกเจดีย์นี้ว่าธัมมเจดีย์ ซึ่งเป็นรูปธรรม ส่วนที่ท่านอาจารย์และพวกเราทำนั้น ก็เป็นธัมมเจดีย์ ซึ่งเป็นฉบับที่ ถ้าทำเสร็จแล้วคุณูปการ จะยิ่งใหญ่มหาศาลมาก ก็ขอให้ชาวพุทธเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ได้เสียสตังค์เลย เพียงแต่ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะสำเร็จประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอโมทนา